นิยายเสียงหวานล้ำข้ามมิติผู้แต่งตุ๊กตาหมีน่ารักให้เสียงโดย AI เปรมดี บทที่ 24 ขนมครกอัญชัน สามพี่น้องเดินกลับมาถึงบ้านไม้ที่ถึงจะเก่าแต่อบอุ่นสำหรับพวกเขาเสมอมาทุกคนต่างรีบเข้าครัวทันทีเพื่อไปทดลองกระทะหลุมใหม่และดอกอัญชันขนมคอนกันต้องมาแล้วกาสลองคิดไปยิ้มไปอย่างอารมณ์ดี หลังจากจัดการล้างกระทะหลุมใหม่และลองทำแป้งขนมครกที่รอบนี้ใส่น้ำอัญชันที่ได้น้องชายอย่างนนทรีจัดการบีบน้ำออกมาอย่างรวดเร็วพอผสมกับแป้งก็ได้สีฟ้าอมม่วงสวยงามมาก กาสลองยกกระทะหลุมวางบนเตาถ่านที่ลุกแดงเธอเช็ดหลุมแต่ละหลุมให้เงาวับหยิบช้อนตักแป้งสีฟ้าอมม่วงจากน้ำอัญชันขณะที่จำปีและนนทรีลุ้นตาไม่กระพริบ พี่ปีบระวังอย่าหยอดเยอะเกินเดี๋ยวขนมคอนก้นจำปีเตือนมือจับชายเสื้อพี่สาว กาสลองหัวเราะไม่ต้องห่วงพี่จะคอยระวังเธอหยอดแป้งลงหลุมแรกเสียงชูชีดังกลิ่นหอมของกะทิผสมอัญชันฟุ้งทันทีเธอเติมหลุมต่อไปแป้งกลายเป็นวงกลมสีน้ำเงินอมฟูน่าทานมากเพียงแต่ว่า เหมือนจะขาดอะไรไปนะกาสลองทำท่าครุ่นคิด จำปีพูดขึ้นมาว่าจะว่าขนมครกดูหน้าโล่งๆนะคะพี่ปีบเราหาอะไรมาใส่หน้าให้สวยกว่านี้ได้ไหมคะ กาสลองแบมือและกำมือทุบลงบนฝ่ามือคิดออกแล้วแต่ว่าจะเอาอะไรตกแต่งหน้าขนมครกนี้ดีจะไปหาหน้าจากที่ไหนมาตกแต่งดีนะเมื่อนึกไม่ออกเธอเลยหันไปถามน้องทั้งองค์ พวกเรามีอะไรในครัวบ้างหรือจะไปหานอกบ้านดี นนทรีชูมือขึ้นทันทีผมรู้แล้วเรามีเผือกและมันเทศที่เคยเก็บจากป่ารอบนั้นเหลืออยู่ครับมาลองกันดูไหมครับเดี๋ยวผมล้างและหั่นให้เลย กาสลองตาเป็นประกายเมื่อได้ยินคำแนะนำจากนนทรีเผือกกับมันเทศไอเดียดีมากนนทรีสีสันของมันเทศจะตัดกับสีฟ้าอมม่วงของขนมครกได้สวยแน่แถมรสหวานนุ่มของเผือกก็น่าจะเข้ากันดี งั้นมาแบ่งงานกันนนทรีไปล้างเผือกกับมันเทศแล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆส่วนจำปีช่วยพี่ตั้งลังถึงเพื่อนึ่งเผือกกับมันเทศให้สุกพี่สาวคนโตจัดแจงแบ่งงานให้น้องๆทั้งสองคนจะได้ทำขนมครกอัญชันสำเร็จเร็วขึ้นไปอีก ทั้งสามพี่น้องลงมือทำงานอย่างขยันขันแข็งนนทรีรีบไปที่มุมเก็บของหยิบเผือกและมันเทศออกมาล้างจนสะอาดแล้วใช้มีดหั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆอย่างตั้งใจจำปีช่วยกาสลองตั้งลังถึงบนเตาใส่น้ำลงไปและวางเผือกกับมันเทศลงนึ่งไม่นานกลิ่นหวานอ่อนๆก็ลอยอบอวลในครัวส่วนกาสลองจัดภาชนะต่างๆเตรียมไว้ เมื่อเผือกและมันเทศนึ่งสุกกาสลองนำออกมาพักให้เย็นเล็กน้อยขณะที่ขนมครกในกระทะหลุมเริ่มสุกเธอค่อยๆตักเผือกและมันเทศวางลงบนหน้าขนมครกแต่ละชิ้นสีม่วงอ่อนของเผือกและสีส้มอมเหลืองของมันเทศตัดกับสีฟ้าอมม่วงของตัวขนมอย่างลงตัว น่าทานมากพี่ปีบจำปีบอกพี่สาวก่อนจะกลืนน้ำลายดังเอื้อก บวกหนึ่งเห็นด้วยกับจำปีเลยนนทรีเองก็กลืนน้ำลายตามน้องสาว ด้านกาสลองจะเอาถ้วยมือมาถือแล้วค่อยๆตักขนมครกแต่ละหลุมออกมาแล้วยื่นไปตรงหน้าน้องๆแบ่งกันชิม เธอเองก็ชิมด้วยเหมือนกันเธอค่อยๆหยิบขนมครกขึ้นมาชิ้นหนึ่งอย่างพิจารณาแล้วกัดลงไปเนื้อสัมผัสใกล้จะเหมือนขนมครกโลกที่เธอจักมาก ส่วนน้องทั้งสองคนหลังชิมขนมครกอัญชันใหม่รู้สึกเหมือนตัวลอยฟินมากขนมครกอัญชันสีสวยและหน้าขนมครกก็มีหน้าตัดสัมผัสด้วย ทางอินทุออนได้กลิ่นหอมของขนมบางอย่างก็ทำท่าว่ามายืนรักษาความปลอดภัยหน้าห้องครัวจนกาสลองสังเกตเห็นก็ตักขนมครกใส่ถ้วยไม้จนเต็มมายื่นให้พร้อมบอกว่าเอาไปแบ่งกับบอดี้การ์ดคนอื่นได้เลย อินทุออนที่รับขนมครกมาตาเป็นประกายสีม่วงอมฟ้าสวยงามหน้าขนมครกดูน่าทานมากเธอแอบหยิบชิมคำหนึ่งหลังกินเสร็จยืนนิ่งสักพักก็จะยกนิ้วโป้งขึ้นมา เยี่ยมมากค่ะอร่อยถ้าทำขายรอบนี้ต้องขายดีเป็นเทน้ำเทท่าแน่นอนค่ะ กาสลองยิ้มกว้างเมื่อได้ยินคำชมจากอินทุออนขอบคุณมากค่ะพี่ออนถ้าพี่ว่าดีขนาดนี้พรุ่งนี้เราจะลองเอาไปขายที่แผงร้านเลยเธอหันไปมองจำปีและนนทรีที่กำลังยิ้มแก้มปริ เอาล่ะทุกคนชอบขนาดนี้คืนนี้เราต้องวางแผนกันหน่อยแล้ว เย้เย้จำปีชูมือกระโดดไปมาด้วยความดีใจ ในห้องมืดสนิทชัยพฤกษ์ค่อยๆได้สติความเจ็บปวดที่ศีรษะยังคงอยู่เขาพยายามขยับตัวแต่พบว่ามือและเท้าถูกมัดด้วยเชือกแน่นหนากลิ่นอับชื้นทำให้เขาคาดเดาว่านี่อาจเป็นโกดังร้างที่ไหนสักแห่งในเมืองธุลีดิน กล้องของฉันเขาพึมพำด้วยความกังวลกล้องถ่ายวิดีโอรุ่นล่าสุดที่เขาใช้บันทึกหลักฐานสำคัญหายไปพร้อมอุปกรณ์อื่นๆเขารู้ทันทีว่าต้องถูกจับโดยคนของการทรหรืออาจเป็นสะพานสาเอง แสงสลัวจากโคมไฟเก่าที่ห้อยจากเพดานส่องให้เห็นร่างของชายร่างผอมในชุดสีเทาเข้มยืนอยู่ไม่ไกลการทรนั่นเองเขากำลังก้มมองหน้าจอลอยตัวที่แสดงภาพจากกล้องของชัยพฤกษ์ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความไม่พอใจ ไอ้คนแปลกหน้านี่มันกล้าดีจริงๆการทรพูดกับชายอีกคนที่ยืนอยู่ข้างๆซึ่งสวมชุดผู้คุมเหมืองเกลือกล้าบันทึกภาพเหมืองของเราแถมยังจับภาพฉันได้ชัดเจนขนาดนี้ถ้าภาพพวกนี้หลุดออกไปสะพานสาจะโกรธแค้นแน่ ชัยพฤกษ์ฝืนยิ้มทั้งที่สถานการณ์ไม่น่าไว้วางใจ ผมแค่นักท่องเที่ยวผ่านไปมาทำไมต้องจับตัวไว้แบบนี้ การทรรีตาด้วยความระแวงอย่ามาทำเป็นโง่ไอ้คนแปลกหน้าฉันรู้ว่าแกไม่ใช่แค่นักท่องเที่ยวธรรมดากล้องเอรุ่นล่าสุดแบบนี้ไม่ใช่ของที่ใครจะมีได้ง่ายๆและการที่แกมาซุ่มถ่ายวิดีโอเหมืองเกลือแห่งนี้แปลว่าต้องมีเป้าหมายบางอย่าง ชัยพฤกษ์หัวใจเต้นแรงเขารู้ว่าการทอนฉลาดและระวังตัวสูงการโกหกอาจทำให้สถานการณ์แย่ลงแต่การยอมรับความจริงทั้งหมดก็อันตรายไม่แพ้กันเขาตัดสินใจนิ่งเงียบไว้ก่อนรอดูสถานการณ์ กล้องทันสมัยอาจเป็นคนชนชั้นสูงในเมืองอรุณานครได้ผู้คุมเหมืองเกลือพูดขึ้นมา การทอนมองหน้าชัยพฤกษ์เหมือนจะคุ้นๆหน้าแต่นึกไม่ออกก่อนจะเดินไปบีบคางอีกฝ่ายอย่างแรง บอกมาเป็นคนตระกูลไหนจะได้จัดการปัญหานี้อย่างถูกวิธี ชัยพฤกษ์หลับตาไม่พูดอะไรออกมาแม้แต่คำเดียว เรื่องนี้ส่งไปให้สะพานสาจัดการเถอะครับคุณการทรเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชนชั้นสูงเมืองอรุณานครแบบนี้พวกเรารับมือไม่ไหวหรอกครับผู้คุมเหมือนเกลือแนะนำได้ติดต่อไปหาคุณชินะที่ตอนนี้อยู่เมืองธุลีดินพอดีให้มาจัดการต่อเถอะ ครับผู้คุมเหมืองเกลือรับคำก่อนจะดำเนินการติดต่อไปหาคุณชินะนักชิมเงามากฝีมือของสะพานสาที่อยู่เมืองธุลีดินช่วงนี้พอดีมารับเรื่องต่อ